กินน้ำแล้วไปกินน้ำแล้วไป
ครับก็ พาท่านผู้ชมนะครับมาเยี่ยมจุดตรวจ วัดแอลกอฮอล์ที่ด่านดาวคะนองนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์ที่หนึ่งมีนาคมวันพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ที่สองมีนาคมและวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมก็จะเป็นวันเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในส่วนของสน.บุคโลนะครับเราก็จะเข้มข้นในการกวดขันผู้ที่ขับแล้ว มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ดีหรือ เสพสารเสพติดแล้วขับก็ดีและรวมกระทั่งถึงว่าเราจะตรวจค้นกลุ่มบุคคลนะครับในส่วนของผู้ที่ มีอายุเกิน สิบแปด ปีนะครับเราจะตรวจเข้มในเรื่องของบัตรประชาชนเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ พี่น้องประชาชนนั้นจะถูก นำเอาบัตรประชาชนนั้นไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงแทนหรือว่า เป็นการเอาบัตรประชาชนคนอื่นนะครับมาเก็บเอาไว้ในตัวเองตรงนี้ทางสน.บุคโลเราจะเข้มข้นนะครับตอนนี้ก็มาดูบรรยากาศของการตรวจ ผู้ที่ มี แอลกอฮอล์ในร่างกายนะครับเราก็จะมีเจ้าที่ตำรวจนั้นคอยตรวจสอบแล้วก็มา วัดระดับในโดยมีเครื่องเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับที่มีมาตรฐานนะครับก็ ชมบรรยากาศการทำงานของเจ้าที่ตำรวจจราจรสน.บุคโลไปเรื่อยๆนะครับ
กฎหมายกำหนดห้าสิบ บอกแล้วบอกแล้ว ตอนนี้เจ็ดสิบแล้วนะครับเกินที่กฎหมายกำหนดแล้วนะ
ดื่มอะไรมาเนี่ย เบียร์สามแก้ว ทำโอนี่คือดื่มเบียร์สามแก้วเหรอ
ไม่ไม่พอดีผมกลับเอาถังสเปรย์ฉีดหัว
จะจะจะร้อยแล้วนะเก้าสิบหกแล้ว ลุ้นให้ได้เลขสวยเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้า
เลขสวยด้วยเก้าสิบเก้า
โอ้โหเลข